กิจกรรมหน้าเสาธงเดี๋ยวเราจะเดินแถวเข้านะครับเราจะเดินที่แคบๆนั่นแหละแล้วก็ไปอัดกันอยู่ตรงนั้น มาดูเซนส์เด็กๆกันว่าจะเดินยังไงดีแถวตรง หน้าเดิน มันอัดกันจริงๆไหม <laughs> ขยายแถวว่าหลังมานะขยายแถวไม่ต้องเดินมาถึงนี่ก็ได้ลูกเดินถึงเส้นขาวก็พอแล้ว อันนี้ถือเป็นการซ้อมเดินไปนะครับ โอเค เจเจว่าสมาชิกเราเหลือกี่คน
เหลือ มากกว่า40ค่ะ
มากกว่า40
43
43หนูว่าทีมเราเหลือกี่คน ตอนนี้อ่ะเอาวันนี้ก็ได้ วันนี้ขาดคนเดียว อ่ะเดาล้วนๆ11 <laughs> เหลือน้อยนะวะ ต้องดีว่าวันนี้ทีมเราเหลือกี่คน อ๋อเธอหมายถึงเมโลเดียนใช่ไหมลูก ทั้งทีม เหลือกี่คน หนูว่าทั้งทีมเราเหลือกี่คนวันนี้
ทั้งทีมคืออะไร ของวง
ครับ
50
50อ่ะดีมว่า
หนูว่าประมาณ46 47
ได้ยังน้องดี
ประมาณ17 คน
17 คน <laughs> อ่ะว่ากันไป ตอนนี้เช็คชื่อแล้วนะครับทีมกองเหลือ3คน ทีมกองเหลือ3ทีมอันโต้เหลือ4ทีมกองทั้งหมด6คนเหลือ3อันโต้ทั้งหมด7คนเหลือ4เทรนเนอร์ทั้งหมด5คนตอนนี้ย้ายขึ้นมาอีก1เป็น4ขาด1นะครับ รับเพิ่มได้อีก1ทำเป็ด14ตัวตอนนี้มี1 2 3 4 5 6 ทำเป็ดก็จะเหลือ6คนนะครับปีนี้ไม่มีทำเป็ดไม่มีคนเลื่อนขึ้นมาเล่นทำเป็ดนะก็ต้องเป็นรับใหม่ทั้งหมดเลย รับได้อีก เท่าไหร่วะ6 7 8คนทำเป็ดรับได้อีก8คน ทรอมโบนมี5เหลือ3รับได้อีก2คน ยูโฟเนียมมี5เหลือ3รับได้อีก2คน บาริโทนมีย้ายขึ้นมา1คนครบแล้วนะครับตอนนี้เมโลโฟนมี4เครื่อง เหลือ2รับได้อีก2คนคลาริเนตมี7เครื่อง เหลือ4รับได้อีก3คน ส่วนเมโลเดียนนี่ รับได้เพียบนะครับเราจะปัดเศษ นะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะจะเหลือมาปัดเศษใส่เมโลเดียนนะครับนะก็ให้มันครบ80คนนะประมาณนี้ เฉลย วันนี้ทีมงานเรามีทั้งหมด42คน
เฮ้ย ใกล้เคียงหนูเอามาเลย
ใกล้เคียงเท่าไหร่
หนูบอก50
ไอดีมใกล้กว่า
ยังไง40เหรอ
<laughs>
47
เออ อู้แสดงว่าเรารับน้องได้อีกครึ่งวง